ข้อที่เจ็ด เป็นเรื่องรูปสามเหลี่ยมอีกแล้วค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่ ห้าสิบสอง ตารางเซนติเมตร มีความสูงเนี่ยน้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน บี ซี อยู่ สาม เซนติเมตร แล้วก็เขาให้เราหาความยาวของฐาน บี ซี จากข้อนี้ มาวาดรูปสามเหลี่ยมกันเลยดีกว่าค่ะ สามเหลี่ยมรูปนี้เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราก็วาดให้มันเป็นสามเหลี่ยมใดๆแล้วกัน สามเหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้ ที่แน่ๆคือมันมี บี ซี เป็นฐาน ฉันพี่เขียน บี ซี อยู่ตรงนี้แล้วกัน จะได้มองภาพง่ายๆ แล้วก็เหลือ A อยู่ข้างบน สามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่ ห้าสิบสอง เซนติเมตร ตารางเซนติเมตร มีความสูงน้อยกว่า แปลว่าสิ่งที่เราต้องวาดต่อมาก็คือความสูงเลย ความสูงตรงนี้ น้อยกว่า สอง เท่าของความยาวฐาน บี ซี อยู่ สาม เซน ให้เราหาความยาวของฐาน บี ซี ในเมื่อข้อนี้เขาให้เราหาความยาวของฐาน บี ซี เพราะฉะนั้นพี่จะสมมุติให้ x เป็น ความยาว ฐาน บี ซี ค่ะ หรือก็คือด้านนี้เนี่ย กว้าง x นั่นเอง แล้วเขาบอกว่าความสูง หรือก็คือด้านนี้เนี่ย น้อยกว่า สอง เท่าของอันนี้ อยู่ สาม เซน สอง เท่าของอันนี้ก็คือ สองเอ็กซ์ ถูกไหมคะ แต่ว่าความสูงอันนี้มันน้อยกว่า สอง เท่าอยู่ สาม ก็แปลว่าต้องลบไปอีก สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นความยาวของส่วนสูงก็คือ สองเอ็กซ์ ลบสาม ถ้าน้องๆคนไหนมองไม่ออกว่าตรงนี้เป็น สองเอ็กซ์ ลบสาม พี่แนะนำให้น้องๆสมมุติความสูงเป็นอีกหนึ่งตัวแปรขึ้นมา ตัวอย่างเช่นให้เป็น ตัวแปร h แล้วหลังจากนั้นก็ลองเขียนสิ่งที่เขาให้มา ความสูงเนี่ย น้อยกว่า สอง เท่าของฐาน ก็แปลว่า สอง เท่าของฐานซึ่งคือ สองเอ็กซ์ เนี่ย มันมากกว่า h ก็ต้องเป็น สองเอ็กซ์ ลบ h ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ สาม แล้วก็ย้ายข้างให้ h เนี่ยอยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยย้าย h ไปฝั่งนู้น แล้วก็ย้ายสามมาฝั่งนี้ ได้เป็น สอง x สาม ย้ายมาลบ ส่วน h ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ได้ h เป็น สอง x ลบสาม แล้วค่อยเอา สอง x ลบสาม ตัวเนี้ยมาแทนค่า แล้วค่อยคิดเลขต่อก็ได้ค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนมองไม่ออกในทีเดียว ก็สมมติอีกหนึ่งตัวแปรขึ้นมา แล้วก็เขียนเขียนเขียนออกมาจนกระทั่งได้ออกมาว่า h มีค่าเท่าไหร่ แล้วค่อยเอาตัวนั้นอะมาแทนก็ได้ มันก็มีค่าเท่ากันค่ะ แล้วแต่ว่าน้องๆคิดออกไหม การคิดเลขไม่จำเป็นต้องคิดได้แค่วิธีเดียวค่ะ ทีนี้ก็เลยได้ออกมาว่าด้านนี้ x ด้านนี้ สอง x ลบสาม แต่เขาบอกว่าพื้นที่เนี่ยเป็น ห้าสิบสอง ตารางเซนติเมตร ถ้าเขาบอกพื้นที่มาแบบนี้น้องๆพอจะนึกออกไหมคะว่าควรจะเขียนสมการออกมาเป็นยังไง คำตอบก็คือเราจะใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเข้ามาช่วยค่ะ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหมคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ x คูณสูงก็คือ สอง x ลบสาม นั่นเอง หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็คือพื้นที่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสอง ข้อนี้ก็เลยได้สมการออกมาแบบนี้ค่ะ ถ้าแก้สมการนี้ได้ก็รับรองว่าได้ค่า x ออกมาแน่นอน ขอย้าย สอง ตัวนี้ไปคูณ แล้วก็เหลือไว้แค่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือไว้ก็คือ x คูณอยู่กับ สอง x ลบสาม นั่นเอง ส่วน สอง ก็ถ้าย้ายขึ้นไปก็จะไปคูณ ซึ่ง ห้าสิบสอง คูณ สอง ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ ขอกระจาย x ตัวนี้เข้าไป ก็จะกลายเป็น สอง x กำลังสอง ลบ สาม x หนึ่งร้อยสี่ ตัวนี้ขอย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบหนึ่งร้อยสี่นะคะ จับเท่ากับศูนย์เลย ทีนี้ในเมื่อได้สมการแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับ สอง b เป็นลบสาม แล้วสุดท้าย c เป็นลบหนึ่งร้อยสี่ค่ะ ได้ a b c ออกมาแล้วมาเช็คดีกว่าค่ะว่าสมการนี้มีคำตอบไหม จะเช็คว่าสมการมีคำตอบไหมก็ต้องเช็คจาก b กำลังสองลบสี่ เอ ซี b คือลบสามก็เป็นลบสามกำลังสองลบสี่คูณ a ก็คือสองแล้วก็ c เป็นลบหนึ่งร้อยสี่ค่ะ ลบสามกำลังสองเนี่ยเป็นเก้า อันนี้ลบเจอลบเนี่ยจะกลายเป็นบวก สี่คูณสองเนี่ยได้แปด แปดคูณหนึ่งร้อยสี่เนี่ยได้ออกมาเป็น แปดคูณหนึ่งร้อยสี่ได้ออกมาเป็น แปดสามสองค่ะ ซึ่งเก้าบวกด้วยแปดสามสองเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ แปดสี่หนึ่งนั่นเอง ซึ่ง แปดร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็มากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีคำตอบแน่นอน ถ้ามันมีคำตอบก็ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ คำตอบก็หาได้จาก x มีค่าเท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ค่ะ ซึ่ง b ก็คือลบสามใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นลบของลบสามบวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด คิดมาแล้ว ส่วนด้วย สอง เอ ก็เป็น สอง คูณกับ a ก็คือ สอง ลบลบเนี่ยมันจะกลายเป็นบวกสาม บวกลบด้วย รูทแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ถ้าไปคิดเลขออกมาจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนด้วยข้างล่าง สองคูณสองเนี่ยเป็น สี่ เห็นบวกลบแบบนี้แปลว่ามี สองคำตอบค่ะ เป็น สามบวกยี่สิบเก้า ส่วนสี่ กับ สามลบยี่สิบเก้า ส่วนสี่ นั่นเอง ซึ่ง สามบวกยี่สิบเก้า เนี่ยเป็น สามสิบสอง สามสิบสอง ส่วนสี่ เนี่ยมีค่าเท่ากับ แปด ค่ะ ในขณะที่ สามลบยี่สิบเก้า เนี่ยเป็นลบยี่สิบหก ก็เลยออกมาเป็นลบยี่สิบหก ส่วนสี่ นั่นเอง ทีนี้เราก็เลยได้ค่า x ออกมา สอง ค่า เป็น แปด กับลบยี่สิบหก ส่วนสี่ แต่ว่าข้อนี้เราสมมุติให้ x เป็นความยาวฐานด้าน บี ซี เพราะฉะนั้น x ก็ไม่ควรจะติดลบถูกไหมคะ ถ้า x ไม่ควรจะติดลบก็แปลว่าคำตอบนี้ใช้ไม่ได้ คำตอบนี้เหลือแค่ แปด ตัวเดียว เพราะฉะนั้นความยาวด้าน บี ซี ก็ตอบ แปด เซนค่ะ สำหรับข้อนี้เรียบร้อย สำหรับข้อนี้ก็อย่าลืมระวังเหมือนเดิมว่าความยาวของด้านเนี่ยเป็นลบไม่ได้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ
เราจะมาเรียนเรื่องภาคตัดกรวยกันนะครับ อย่างแรกครับนี่ครับคือวงกลมครับ นี่ครับคือพาราโบลานะครับ นี่นะครับจินตนาการตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับสองอันนี้คือไฮเปอร์โบลาครับนี่ครับเรื่องภาคดัดกรวยนะครับ